สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นำท่านเข้าสู่รายการอุ่นใจใกล้หมอที่ Money Channel โดยมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องของหมอนรองกระดูกสันหลังทำพิษนะครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ย ได้รับความทรมานมากจากการปวด แล้วแถมซ้ำร้ายกว่านั้นนะครับ มีกระดูกสันหลังทรุดตัวด้วย เพราะว่า คุณผู้หญิงที่เป็นกรณีศึกษาของเราในวันนี้นะครับเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลรามคำแหง หลังจากที่ไป รักษามาหลายแห่งหลายที่แล้วนะครับแล้วก็เผอิญว่าการรักษาแต่ละอย่างก็แตกต่างกันไป เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ คือคนที่มีภาวะอาการปวดเนี่ยนะครับ แน่นอนที่สุด ปวดมากเขาก็ต้องยิ่งดิ้นรนยิ่งต้องหาทางบำบัดรักษา ก็อย่างแรกก็แน่นอนครับกินยาแก้ปวด โอเค พอไม่หายหนักขึ้นก็ฉีดยานะครับที่ทำควบคู่ไปด้วยของสำหรับท่านสุภาพสตรีที่เป็นกรณีศึกษาของเราวันนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังมีนอกจากนี้ก็คือมีนวดเฟ้น ฝังเข็ม นี่ฝังเป็น10 ครั้งเลยนะครับก็แรกๆก็ดูดีแต่พอฝังไปครั้งต่อต่อไปต่อไปมันก็ งั้นๆ สุดท้าย ก็เลยเปลี่ยนที่มารักษาที่โรงพยาบาลรามคำแหงก็มาเจอกับคุณหมอสุรศักดิ์ ก็ตรวจดูกันจนกระทั่งโอ้คุณหมอสุรศักดิ์ก็เห็นชัดว่า เป็น จากต้นเหตุอะไรเพราะฉะนั้นก็ได้ดำเนินการบำบัดรักษา วันนี้อุ่นใจใกล้หมอก็จะพาท่านไปติดตามชมเรื่องนี้กันเพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับ ผู้ป่วยท่านนี้ให้ความร่วมมือถ่ายทอดข้อมูลกับอุ่นใจใกล้หมอเป็นอย่างดีแม้จะเพิ่งผ่านการผ่าตัดหลังที่โรงพยาบาลรามคำแหงได้ไม่ถึง2 วันแต่คุณหมอก็ให้ลองลุกเดินเพื่อทดสอบอาการแล้ว
พอไปทำ MRI มา คุณหมอก็บอกว่า เป็นที่กระดูกข้อ4ข้อ5มันเคลื่อนแล้วก็เป็นเพราะกระดูกทรุดด้วย แล้วก็ ถ้าจะประกันอาจจะไม่จ่ายนะเพราะสาเหตุอาจจะมาจากเข่าทรุด คุณหมอว่าอย่างนี้ แล้วพอดีช่วงนั้นเราได้ยาฉีดได้อะไรมาเราก็ชั่วเราก็ขอกลับบ้านอ่ะเพราะว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราก็กลับบ้านหมอก็ให้ยาไปทานแล้วก็มียาพ่นหลังเวลาปวดมากๆพี่ก็ไปนวดแล้ว หมอนวดเขาคงคึงแถวก้นกบอ่ะ ไปนวดแล้วแบบเขาคึงเพราะว่าอีกคนเขาก็บอกว่า เส้นประสาทมันจะอยู่แถวก้นกบ ให้กดตรงนั้น แล้วพอพี่ตั้งแต่พี่ไปนวดตรงนั้นมาพี่ก็ปวดทุกครั้งเลย แล้วพี่ต้องฉีดยาแก้ปวดอ่ะ ไปให้หมอเขาฉีดที่โรงพยาบาลนะ แบบปวดอ่ะเกือบทุกวันเลยอ่ะ แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ปวดสุดๆเลย ไม่ไหวอ่ะที่บ้านลูกชายสองคนก็เครียดแฟนก็เครียดไม่รู้จะทำยังไง พอโทรได้แต่โทรตามโรงพยาบาลอื่นว่าเช็คราคาว่าที่นี่ผ่าเท่าไหร่ที่นี่ผ่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีเพื่อนแฟน เป็นหมออยู่ที่นี่ ที่โรงพยาบาล แห่งนี้ค่ะ โรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ เพื่อนแฟนไปโรงพยาบาลรามคำแหงก็มาหา แล้วแกก็บอกว่า แกผ่าให้ไม่ได้ เพราะว่ามันยากมาก แกก็เลยแนะนำเพื่อน อีกคนนึงคืออาจารย์สุรศักดิ์ให้ค่ะคุณหมอแนะนำว่าผ่าหน้าท้อง แล้วก็ใส่ กระดูกเทียมอ่ะ เข้าจากหน้าท้องเนี่ยเข้าไปไว้ด้านหลังเพื่อให้มันเชื่อมติดกัน อย่างเงี้ยค่ะมันจะ หายเร็วกว่าที่จะไปผ่าข้างหลัง
คราวนี้มาดูครับว่ากรณีการรักษาอาการของคุณผู้หญิงรายนี้ คุณหมอสุรศักดิ์ซึ่งเป็นเจ้าของไข้ได้ตรวจค้นหาต้นตออย่างไร และใช้นวัตกรรมการรักษาแบบใดต้องเผชิญกับความยุ่งยากหรือไม่
แต่เราตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซ้ำเราก็จะเห็นว่า มันไม่ได้กดไม่ได้มีการกดทับของไขสันหลังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนไข้เนี่ยรายนี้ก็เนี่ยครับอันนี้เป็นร่องรอยของการผ่าตัดไปนะครับก็ตัวหมอนก็
ครับ
โป่งออกมานิดหน่อยนะครับแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้กดทับอะไรต่อคนไข้ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นรายนี้เนี่ยเจ็บปวดเนี่ยเราเรียกว่าเจ็บปวดจากหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อม เกิดการเสียดสีของกระดูกสันหลังเกิดขึ้น
อืม
เมื่อเวลาที่ให้คนไข้ใส่กายอุปกรณ์ประคองให้อยู่นิ่งๆเนี่ยคนไข้พอรับได้
ครับ
แต่คนไข้ขยับเขยื้อนตัวมันก็จะ
รู้กันอีกครับครับครับ
ขยับก็จะเสียว สะดุ้งคนไข้ก็ทนไม่ได้ครับ
ฮะ
การที่จะเลือกวิธีไหนนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแพทย์
ครับ ครับ
เพราะว่าผลการรักษาเนี่ย ก็แตกต่างกันเล็กน้อยตรงที่ว่าถ้าผ่าตัดทั้งหน้าท้องเนี่ยคนไข้ก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ภายในวันเดียวนะครับวันสองวันคนไข้ก็สามารถที่จะกลับบ้านได้แล้ว
ครับ ครับ
แต่ทางด้านหลังเนี่ยคนไข้ก็จะใช้เวลานานกว่า นะครับนานกว่าแล้ว
ในการพักฟื้น
ครับในการพักฟื้นแล้วบางแพทย์บางท่านก็อาจจะเชื่อมกระดูกนี้ด้วยเหมือนกันผ่านทางด้านหลังซึ่งการผ่านทางด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะต้อง หลบของตัวไขสันหลังเพราะนั้นผลที่ตามมาคือในระยะยาวอาจจะมีผังผืดรัดไขสันหลังตามมาอีกได้
ไขฮะ อืม
เพราะนั้นผลแทรกซ้อนก็จะมากกว่าครับแต่ข้างหน้าท้องนี่เป็นวิธีผ่าตัดที่ยากแต่เราไม่ได้ยุ่งกับไขสันหลังไม่ได้ยุ่งกับเส้นประสาท
ก็ปวดอีกนะ ครับ
แต่เรายุ่งกับเส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำใหญ่ที่พาดอยู่หน้าท้อง
อืมอืมอืม
เพราะอันนี้ถ้าเกิดว่าเกิดการผิดพลาดนะครับหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น
เลือดไหล
เส้นเลือดแตกอันนี้อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยครับ
ครับแล้วอาจารย์ทำไงฮะ
ผู้ป่วยรายนี้เราเลือกวิธีการผ่าตัดทางหน้าท้องให้นะครับเพราะว่า
ครับ
อันที่หนึ่งเราคิดว่าเนื่องจากว่าคนไข้รายนี้เนี่ยเจ็บปวดมาเกินกว่า5 ปีแล้วพวกเนื้อเยื่อที่อยู่เนี่ยมันหดไปหมดแล้ว การที่เราผ่าด้านหลังที่เราจะใช้เครื่องถ่างที่จะยืดออกไปเนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะทำได้
อืม
คือเรายืดให้มันช่องกว้างที่เราจะต้องการไม่สามารถที่จะทำได้เพราะฉะนั้นแต่การที่เราเข้าไปทางด้านหน้าโดยตรงแล้วไปตัดเนื้อเยื่อรอบๆ
สะดวกกว่า
แล้วไปยืดเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้ดีกว่า
อืม
ถึงแม้จะเป็นการวิธีผ่าตัดที่ยากกว่าแต่ผลลัพธ์ออกมาจะดีสำหรับคนไข้
ครับ
เข้าวันจันทร์ 7:30 8 โมง ก็แล้วก็จะออกพรุ่งนี้พฤหัส4 วัน ซึ่งมันหายเร็วมากอะยังแปลกใจเลย สายหายเร็วมากเพราะตัวเองก็เคยผ่าท้องนะคะผ่าท้องคลอดลูกผ่าท้อง ตัดเนื้องอกในมดลูกอะไรอย่างเงี้ย มันจะใช้เวลานานกว่านี้แต่อันนี้แบบลุกไปเดินได้อะไรได้อย่างเงี้ยพอเดินแล้วก็ไม่เจ็บแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีแป๊บๆที่แผล คือแบบเราดีใจอะที่ว่าเราได้มา พบ มาเจอกับคุณหมอสุรศักดิ์เนี่ยแล้วก็ได้ผ่าตัดกับท่านอะ แล้วแบบแล้วท่านก็น่ารักมากอะ
อ่านได้อ่านดีเข้าใจง่ายได้สาระหลากหลาย ให้ประโยชน์จริงจัง ทั้งกับผู้อ่านและคนใกล้ตัว อ่านนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอ ฉบับเดียวรู้เฟื่องเรื่องวิทยาการก้าวหน้าที่นำมาสยบริบพิษภัยสารพัดโรคร้าย ตัวการบ่อนทำลายชีวิตและสุขภาพ อุ่นใจใกล้หมอไม่วางจำหน่าย จัดส่งให้สมาชิกเท่านั้น ติดต่อ 092 874 4503
คุณกำลังตามหาดีเจเหล่านี้อยู่หรือเปล่า
Fill my heart with song and let me.
พบกับพวกเขาเหล่านี้พร้อมกิจกรรมหลากหลาย รางวัลดีๆทุกเสาร์อาทิตย์ได้ที่ Love Weekend 104.5 สถานีเพลงเพราะที่สุดให้คนฟังมีความสุขที่สุด
เรื่องกระดูกสันหลังเป็นพิษนี่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่ามันจะทำให้ผู้ป่วยนี่มีความเจ็บปวดทรมานมากๆ ซึ่งในวันนี้ก็คือมันจะต้องหาข้อมูลมา เพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับในวันข้างหน้าหรือสำหรับคนใกล้ชิดที่มีอาการเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ที่ผ่านมานี้นิตยสารอุ่นใจใกล้หมอครับ ก็ได้ดำเนินการได้ เผยแพร่ข้อมูลที่เกี่ยวกับการอาการของโรคที่เกิดจากหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ ไม่ใช่จะมีทั้งเฉพาะที่เอวอย่างเดียวนะครับ ในส่วนที่คอนี่ก็เป็นพิษขึ้นมาก็มีปัญหาเหมือนกันในเล่มนี้ครับ ก็จะมีรายละเอียดของผู้สูงวัยท่านหนึ่งที่ เกิดปัญหาหกล้มแล้วก็ทำเอากระดูกคอเนี่ย สะบัดเข้ามาคัด งัดกันต้องไปติดตามได้จากเล่มนี้ซึ่งไม่ใช่เล่มใหม่นะครับ แต่ว่าวันนี้นำมาเพื่อที่จะแจก ในเป็นของขวัญปีใหม่ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ10ท่านแรกที่ติดต่อแจ้งชื่อเข้ามาไม่ต้องโทรนะครับ แจ้งชื่อใส่SMS ชื่อนามสกุลแล้วก็ เบอร์ติดต่อมาเลย ที่หมายเลขข้างจอ ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ แล้ว ทีมงานของเราจะจัดส่งให้ถึงบ้าน10ท่านครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลรามคำแหงที่ทำให้คุณชุรีเนี่ยนะครับ หายจากอาการที่เป็นอยู่ แล้วก็ขอขอบคุณคุณชุลีที่ได้เต็มใจมาเป็นกรณีศึกษา ถ่ายทอดข้อมูลความทรมาน แล้วก็ความสบายใจหลังจากที่คุณหมอสุรศักดิ์ได้บำบัดรักษาให้อย่างถูกที่ถูกทางถูกเวลาเป็นที่เรียบร้อย ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้ พบกันใหม่ในวันต่อไป สวัสดีครับ